เรามาลุ้นนะฮะว่าจะมีมุกอะไรมาเล่นนะฮะตอนนี้ ไม่มีเหรอไม่มีเหรอ
<laughs> กำลังคิด
จริงจังซีเรียสเหรอ
เบิกใหม่เพื่องานนี้เลยครับผม วันนี้ต้องพูดเสียงเบาๆเขาซ้อมกันอยู่ครับผม วันนี้อยู่ผมอยู่ที่สตูดิโอยี่สิบแปดมาเซตนอกสถานที่กับงาน The Kingdom Concert คอนเสิร์ตจริงจะอยู่วันที่หนึ่งนะหนึ่งมิถุนาแต่ว่าวันนี้เรามาก่อนคอนเสิร์ตหน่อยคลิปก็จะ on หลังจากคอนเสิร์ตไปอีกน่าจะแล้วแต่คนตัดแล้วกัน <laughs> มันตัดเสร็จก็ลงมานั้นแหละแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วเดี๋ยวเริ่มวันนี้นะจะเซตทั้งหมดราวๆสิบตัวแล้วจะเป็นกีตาร์ของใครเดี๋ยวตามไปชมครับเดี๋ยวผมขอเตรียมของแล้วก็ใส่สายแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างแล้วทำไมเราเราต้องพูดเบาด้วยวะ <laughs> อ่ะครับผมเริ่มตัวแรกกันที่ James Taylor ยู เอส เอ สีจิมเบิร์ดนะครับผมตัวนี้เป็นของ The Toy นะครับผมเดี๋ยวเราจะไล่กันของ The Toy เนี่ยประมาณสัก สี่ห้า ตัว แล้วเดี๋ยวผมเซตก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงตัวนี้ก็หลักๆเหมือนเดิมนะครับผม Not Saddle แทงมือมากผมว่ามันอันตรายมากตรงนี้ ถ้าเกิดแบบเราผิวอ่อนๆเนื้อแบบตอนมีเหงื่ออะไรเงี้ยเนื้อเราจะไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมนะเหมือนเวลาเรามือแห้ง แล้วมันคมมากเดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยน Not Saddle โอเคเดี๋ยวขอลองเซตก่อนแล้วเดี๋ยวเอามาให้ชมอีกทีหนึ่ง ซ้อมมากี่วันแล้วครับ
เป็นเดือนแล้วครับแต่น่าจะ
เป็นเดือนเลยฮะ
เดือนเดือนกว่าแล้วครับ
โห
ตอนแรกซ้อมที่ Love East ก่อนครับ ไปที่สตูที่
อ๋อ
Love East แล้วก็ย้ายมาเข้าสตูใหญ่ที่ประมาณสามสัปดาห์แล้วครับ
อ๋อ อืม อันนี้น่าจะต้องเปลี่ยน Not Saddle ครับผม
มันแทงมือใช่ไหมพี่
โอ้แทงแทงยับ คม นี่มีเลือดให้เห็นเลย คือหลักๆมันไม่ได้เปลี่ยนเพราะมันพังหรอกมันเปลี่ยนเพราะมันคมมันมันแทงไปแล้วเขาวางวางแล้วมันแทง
อ่าโอเค เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองทำน้องนี่ครับ
ได้ ได้ครับ จะได้นั่นเลยไหนๆก็ไอ้นั่นแหละแต่ที่เหลือไม่ไม่น่ามีปัญหาก็จะมีตรงนี้เหมือนกันเนี่ยมันมันคม
สองตัวเนาะ
ใช่เบื้องต้นนะสองแต่ไม่รู้มีอีกตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดมันไม่คม
แต่เทเลอร์ที่ซ้อมอยู่อีกตัวหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันทีละตัวแต่ว่ามีละสองตัวที่น่าที่น่าจะต้องเปลี่ยน
ได้เลยครับ
อันนี้คือมันต่ำมากเลยต้องเช็คหน่อยครับผมว่ามันจะรอดหรือเปล่า ตัวต่อไปกับอันนี้เป็นเบสนะครับน่าจะเป็นเบสตัวเดียวของงานที่ที่ที่ผมได้จะได้เซตก็คือของน้องไบร์ทวชิรวิทย์ครับผมนี่เดี๋ยวความเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปครับผม เนี่ยหน้าพี่การมันมันต่ำไปแล้ววันนี้ผมอ่ะไม่ได้เอาฟองน้ำมา แล้วมันก็จะมีมันมีฟองน้ำของ Analysis Plus Q Jack เนี่ย ที่ผมเอามาเตรียมไว้เผื่อจะเปลี่ยน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ แต่ว่าเนี่ยเราไม่ได้ใช้แจ็คเราใช้ฟองน้ำ <laughs> เดี๋ยวรอชมนี่แจ็ค เตรียมมาเผื่อว่าจะได้ได้เปลี่ยนไงก็คือพกมาก่อน
สรุปไม่ได้ใช้แจ็คใช้ฟองน้ำ
ใช้ฟองน้ำโอเค
อ๋อของเจฟครับผมสายขาดพอดี
สายขาดพอดี
อันอันนี้ใส่เป็นสายอะไรครับ อ่าแดดเบอร์สิบครับ โอเคครับ จูนอีตรงปกติ อีตรงครับ
เช็คงานอยู่แล้ว
เนี่ยเห็นกล้องแล้วก็ตั้งหลักใหม่ด้วยเป็นไง
เอ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เข้ามาด้วยเหรอครับวันนี้
มาครับผม
อุ้ยตายเซอร์ไพรส์มากเลย โอ้โหกำลังใช้กีตาร์อยู่เหรอฮะ
<laughs> อันนี้วันนี้คุณจะไม่เช็คเช็คงานผมใช่ไหมครับ
ถูกต้องฮะ
<laughs>
ถ่ายอะไรอ่ะ หยอกหยอกหยอก
ตัวต่อไปก็คือ Gibson เอส จี Standard นะครับผม ตัวนี้มีติด fret นิดหน่อยแล้วเดี๋ยวผมจัดการแก้แล้วก็ตั้งคอใหม่ อันนี้ตัวนี้ของ Jeff Starter นะครับผม อ่าบาย
โอ้โหเป๊ะ intonation โคตรเป๊ะ
เหลือกินอ่ะ บอกเลย
อันนี้ไมเคิลเลนดาว
ใช่ครับผมอันนี้ไมเคิลแลนดาวหัวโตนะครับผม
ของแชมป์เคเซนโด เสียงดีจัดปัญหาตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่
หกแปด อ่าตอนนี้ก็คือ nut เลื่อนนี่ พี่แชมป์ได้แจ้งผมเรียบร้อยแล้วว่าให้ติด nut หน่อยถ้าเกิดเราแบบเราดันสายป๊าบเนี่ย nut มันก็จะฟึบขึ้นไป <laughs> เออแล้วก็
เพี้ยนทั้งคอเรียบร้อย
nut saddle เนี่ยผมต้องถามอีกทีว่าแกจะเปลี่ยนหรือเปล่าเพราะว่าเริ่มขึ้นสนิมแล้ว เริ่มอยู่ยากแล้ว นี่แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนสายพี่แชมป์ใช้สาย D'Addario เบอร์สิบจูนอีตรงนะครับผมแล้วเดี๋ยวรอชมกันครับผมอันนี้ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวผมไปติด nut ก่อน เดี๋ยวมาไปแล้วครับ
อันนี้สูตรลับปะครับเนี่ย
ศูนย์ไม่รับครับผมกาวตาช้างธรรมดาเนี่ยแหละครับ เหินฟ้า
โอ้โห สูงไป
เปลี่ยนเบอร์สายครับผมเป็นธรรมดาเป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวจัดการให้ครับ
แต่พี่ถอดเขาก็เก่งนะสูงสูงอย่างนั้นยังเล่นได้
ใช่
เก่งเกินนี่ถ้าเซตให้ต่ำๆแบบมาตรฐานนี่จะขนาดไหน
ปี๊ดอะบอกเลยตัวนี้ได้รับบีฟมาว่าขอแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดิน ก็เลยจัดให้ครับผมนี่
แบบนะพี่ ต่ำ
โอ้โหเกือบคา recheck อีกนิดนึงก่อนที่จะลุยเพราะว่าตัวนี้มีคิวซ้อม
พี่ทอยบอกเน้น tapping เป็นหลัก
เอาแบบเรียกว่ากดติดนะครับอ่ะครับผม ตัวนี้ของทอยเหมือนเดิมครับผมก็เจมส์เทเลอร์ ยู เอส แต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นปีเก่าครับหย่องยังเป็น Wilkinson อยู่ อ่าแล้วก็ปะหน้า top ด้วย Quince Maple ข้างหลังก็เป็น Bird Eye ไอตัวเมื่อกี้ผมก็ลืมบอกตัวเมื่อกี้ก็ใส่สูตร Bird Eye เหมือนกัน <laughs> อ่า เดี๋ยวเปลี่ยนสายเซตกันครับผม ตัวนี้น่าจะไม่มีปัญหาอะไร โอ้ balance balance หวานเจี๊ยบ
ตัวหน้าครับผมตัวหลัง
เฮ้ย
ตัวหลังจะดังกว่าตัวหน้าอยู่นิดนึงเพราะว่าตัวหลังคือ humbucking ตัวหน้าคือ single coil จะต้องมีความดังกว่าถ้าเท่ากันเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาเล่นเสียงแตกแล้วมันจะมีอาการที่มันหุบๆมันจะไม่พุ่งอ่ะนึกออกปะอ่า เพราะฉะนั้นเวลาใส่เสียงแตกปั๊บเนี่ย พอดี
ตัวแดงแบบเสียงพุ่งกว่า
ใช่ได้ได้ได้
ตัวโตกับวีสัน
ใจหมดเลย เฮ้ยมี delay ด้วยเหรอ
เอ้ยแน่นอนมีครบเลยอ่ะเสียงแตกด้วยอ่ะนี่
เอาเอาเสียงเสียง clean ด้วยเสียง clean
เฮ้ยไม่เอาไม่ให้
อุ้ย ต่ำได้อีกพี่
เอาอีกนะ มา
แต่ โอเคไปละ
เจเวลปุ๊บมาปั๊บ อยากถ่ายตอนแกะแนะนำ
ผมได้ขอบไปแล้วพอพี่เปิดมากำลังจะติด
อืม ต้องให้เจ้าตัวมาดูไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
โอเค
เอา
เอากลับเลยฮะ
ใช่
โอเคงั้นผมเปิดเลย
เอาเลยค่ะ
ดูจาก ชื่อสีครับผม ขอคัตเตอร์หน่อย
เรามาลุ้นนะฮะว่าจะมีมุกอะไรมาเล่นนะฮะตอนนี้ ไม่มีเหรอ
พี่กำลังคิด
จริงจริงจังซีเรียสเหรอ ขอโทษค่ะ
เบิกใหม่เพื่องานนี้เลยครับผม
เกิน
มาแล้ว
เฮ้ย
เกิน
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 น้าเขาเบิกเป็น American Standard เลยนะ
เฟกไม่ต้องใช้กีตาร์
เขาตำนานกีตาร์
บอร์ด
ไม่เอฟเฟกไม่มีเราต้องใช้เอฟเฟกก่อน
ขอครับพี่อุ่น
เอาเลยครับพี่
ไม่บิว
เขาเขาชอบแบบนี้แล้วมั้งเขาชอบแบบดำล้น
เดินไปเฮ้ยเจฟแต่แต่เจฟรู้ไหมว่าเสียงกีตาร์ที่ดีเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเจฟต่อผ่าน Quad Cortex นะ
ลองให้พี่แชมป์พี่แชมป์ลองลองไหมพี่
เจฟ
Quad Cortex
นี่อะตู้ตู้แอมจิ๋วเนี่ยพี่
เจฟกีตาร์ตัวใหม่ก็สวย
ยังไม่ได้ตั้งสายเลยว่ะ
นี่ครับมีเป็น tuner เลยครับ
อ่าพร้อมพร้อม
นี่ก็พรุ่งนี้ไงเขา
เฮ้ยนี่พร้อมยาแรง
ไม้เล็กอยู่ไหน
เขาไปลองก็แบบพี่แชมป์เหมาะสมดีนะครับ
ไม่ไหวว่ะเฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยสะพานพระรามสามอ่ะ
เปิดกล้องอยู่ด้วย
เปิดกล้องนะครับผมผมไม่รู้เรื่อง
ยังไม่ได้ตั้งเลยนะ
ใช่ครับพี่เพิ่งถึงเมื่อกี้เพิ่งแกะ
ยิงมาเยอะๆเลย เมื่อกี้พี่หมีมายิงน้อยไปหน่อย
แล้วต้องทักเลย
เจ้าของเขาอยู่เนี่ย
ไปแล้วพี่กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านไปแล้ว
กลับบ้านไปแล้ว
เดี๋ยวฝากฝากเครื่องไปพรุ่งนี้เลย
ใช่ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปกลับเนี่ยกลับบ้านพี่แชมป์แล้วตัวเนี้ยคืนนี้
ทำเป็นซื้อข้าวมันไก่ไปได้
ตัวใหม่ตัวใหม่เหรอ
ใช่ครับ
ตัวใหม่พี่โน่
แต่เจ๊เพิ่งกดเมื่อกี้
ตัวใหม่ของแชมป์เนี่ย
ไม่ใช่พี่
อ๋อ Ebony จริงๆด้วย บอร์ด Ebony
ใช่ดำดำปืดเลย
เขาสั่งว่าเล่นเลยพี่โน่
กลิ่นโคตรหอม หงุดหงิดสะกิดเลยพี่
เฮีย สั่งเป็นแก๊ปเลย
เขาสั่งเออสั่งเหมือนสั่งกาแฟ
ไม่ไม่เขาคงแบบอัดอั้นมานานแล้วอยู่แล้วอ่ะ
ก็โดนบิ้วตลอดโชว์เลยอ่ะ
โดนบิ้ว
ซ้อมกี่วันโดนบิ้วตลอดอ่ะ
เอาอีกตัวหนึ่งมา
เฮ้ยตั้งสายต่ำอย่างนั้น
นี่นี่
ต้องเล่นเหมือนกันใช่ไหม
อันนี้เล่นสะพานพระรามสามเมื่อกี้เล่นสะพานพระรามสาม
นี่จูนอะไรวะเนี่ย
อันนี้ดอกดอกเอดอกเอ
กับเอนอกรอบอ่ะ
ดอกรอบดอกรอบ
ไม่มี delay มี delay ในตัว
มี delay ด้วยมี amp
อ่ะพี่โน่
พกพา
ไปครับพี่โน่
พี่โน่ amp ก็
จ่ายสดเลย
อ๋ออ๋อไอไอไอ positive เจ็ดใช่ป่ะไม่มันอยู่ที่คนเล่น
อยู่บนโต๊ะที่ทำงานพี่ก็ได้นะเนี่ยเรื่องนี้แหละ
มันถึงตัวนี้อยู่ได้เหรอไปได้หยิบไปได้เลยเหรอ
วัดวัดยาก
มา
วัดยากเลย
สดๆเลยฮะ
แอมก็ดีคนเล่น
สดเลยพี่
แล้วคนที่ไอ้เขาเรียกว่า
ครับพี่มด
ครับชิ่งมันนะ
ยังไม่ได้ตั้งนะ
ดีเลย
ก็ดีอยู่แล้ว
พี่โน่ให้นนท์มาอัดร้องเลยไหมครับ
เอาดิมาดิ
มาเลยครับมาเลยครับ เจ๋วเลยครับ มีเสียงแต่ว่าน้องลองลองกดเสียงแตก
ขอแบบ insane mode insane mode หลาย
แต่ไม่เยอะกว่านี้
เป็นเรื่องช่วงนี้แม่งผม
นี่คนที่ผมดูแบบช่องกีตาร์อะไรอย่างเงี้ย
ผมฟังไม่ทันฝรั่งชอบพูดว่า insane mode
ขนาดนี้เดี๋ยวพี่แชมป์โทรสั่งบ้างนะ
แต่ resonance ก็ดีนะ
สองเก้าเก้า
สองป่ะ
สองเก้าเก้า
เสื้อยืดเหรอ
อีโก้
สองเก้า
สองเก้าเก้า
ได้อีโก้คาร์ครึ่งคัน
เสร็จแล้วครับผม เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นไวมาก เมื่อกี้เจฟหลังจากเซต เอส จี เจ็ดเข้ามาบอกพี่ผมสั่งกีตาร์มาแล้ว ส่งมาแล้วนี่เลย กล่องส่งมาเลย ส่งแก๊ปมาด่วนเลยที่สตูดิโอยี่สิบแปดนี่เลยทันที แล้วก็ฝากผมเซตด้วย แล้วก็จัดการเซตเรียบร้อย แต่ว่าเจ้าตัวกลับบ้าน เรียบร้อย เจ้าตัวไปแล้วเรียบร้อย ไม่ดูด้วยว่าตัวนี้ของไปถึง ถ่ายคลิปวิดีโอไปที่ส่งให้เขาเรียบร้อยแล้วครับผม ก็วันนี้ตัวสุดท้ายที่ตัวนี้ไปครับผม ก็จบแค่นี้ครับผมไปแล้วครับ ใครสนใจอยาก set up นอกสถานที่หรือ set up ก็จองคิวผ่านทางไลน์ติดต่อเข้ามาได้ครับผม ไลน์ Facebook แล้วก็ ไอ จี ก็ได้ครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ